คันนี้ Isuzu TFR นะครับ SLX ปี 2539 นะครับ เครื่อง 90 แรงม้านะครับ ภายในสวยนะครับ พอดีเป็นรถที่ผมใช้งานเองนะครับ ก็มีรอยเปื้อนนิดหน่อย ข้างหน้าจะมีเบาะขาดนิดเดียวตรงนี้นะครับ ส่วนคอนโซลหน้านะครับ ไม่แตกไม่ชำรุด พวงมาลัยเดิมนะครับ แผงประตูข้างเดิมๆนะครับ ไม่แตกไม่ชำรุด เดี๋ยวจะให้ดูภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 ของ Isuzu D-Max นะครับ สีภายนอกสวยตลอดคัน คัดซีไม่ผุไม่ดามนะครับ แม็กไลเนอร์มีนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์ก็สมบูรณ์นะครับ สภาพยังดี ไม่แตกไม่ชำรุดนะครับ ให้ดูรอบๆคันนะครับ องค์ประกอบครบนะครับ กันสาดล้อ ครบทั้งสี่ข้างนะครับ สีแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ตรงด้านหน้านะฮะ สติกเกอร์คำว่า 90 แรงม้ายังอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีเอกลักษณ์ของ TFR นะครับ โอเค อีซูซุโอเคใช่ไหมครับ ตังปักนะครับ ประตูฝั่งซ้ายนะครับ สวยงามนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสะดวกนะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถจอดอยู่อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผม 061 0 030 9095 นะครับ ราคาที่แจ้งไปที่ลงขายนะครับ ก็คือ 129,000 เอ้ย125,000 บาทนะครับ ราคานี้เป็นราคาพร้อมโอนให้นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่ซื้อโอนลอย ซื้อไปโอนเองนะครับ ราคาก็ลดลงได้นะครับ ต่อรองลดลงได้นะครับ สนใจก็มาแวะชมแวะทดลองขับได้ที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลนะครับ หรือจะให้เปิดกล้องวิดีโอคอลก็ add ไลน์ ID 061 030 9095เลยนะครับ ขอบคุณครับ